เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะ สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ครับ สายยามาฮ่านะครับ รุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นนะครับ Tzm150 cc นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า พร้อมใช้เลยนะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ที่สำคัญภาษีเต็ม 67 เลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ มีเล่มแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลย ภาษีเต็ม 67 นะครับ ใช้ยาวๆถึงปีหน้าเลย สีตรงเล่มนะครับ น่าจะ3สีนะครับ ดำม่วงส้มหรือเปล่าเนี่ยนะครับ สีตรงเล่มของเขาเลย ครับ ก็สภาพตลอเลยนะครับ ครบๆนะครับ มีกระจกมี กันตก บังโซ่อะไรอย่างนี้อยู่ครบเลย ระบบไฟอะไรก็ใช้ได้หมดทุกระบบนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ชุดสีนี่เป็นสี 2K นะครับ แต่ว่าน่าจะทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิ จากการใช้งานนะครับ เหมือนสีบวมนะครับ บางคนหน้า นะครับ ก็จะมีตำหนิค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเป็น สี 2K นะครับ เคลือบทับสติกเกอร์มันก็จะเงาอยู่นะฮะ เนี่ยสีถังก็เงาๆเลยนะครับ ชุดสีผมให้ไปประมาณสัก 70% แล้วกัน นะครับ มันก็จะมีตำหนิ นะครับ พวกการใช้งานนะครับ 70% แล้วกันนะครับ มันไม่ได้สวย ใหม่เหมือน 100% เหมือนที่ทำใหม่นะครับ ก็ 70% แล้วกัน นะครับ สีล้อก็ยังสวยนะครับ สีล้อสีม่วงก็พอมีตำหนิอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนยางนี่เปลี่ยนใหม่นะ ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ใช้ยาวๆเลย นะครับ คันนี้เป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้วนะครับ ช่วงหน้าดีนะครับ ผมเปลี่ยนซีลโชคให้ใหม่ แล้วก็ซีลกันฝุ่น แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ นึบๆเลยก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะซีลโชคหน้า ครับ ตัวนี้เปลี่ยน ยากมากแล้วก็หลายตังค์เลยนะ สีโครงสวยนะฮะ นี่นะสีโครงก็สี 2K เหมือนกัน ก็ตำหนิก็พอมีแต่ว่าเล็กน้อยนะครับ สีโครงสวยๆไม่มีผุไม่มีบวมเลยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย สีฝาเครื่องนี่ก็สวยนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ คาบูเดิมกล่องครบนะครับ หน้าไมล์ก็ใช้ได้หมดเลยนะ ความเร็ววัดรอบไฟเตือนต่างๆนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ประกับเดิมของเขาก็ออฟรันกดดูน้ำมัน อันนี้ก็ใช้ได้ กุญแจก็หลายดอกมากครับ แต่ว่าขันได้หมดเลยนะครับ 3 จุด นะครับ นี่นะสวยสะอาดยางหลังก็ใหม่นะ นี่นะเบรกหน้าเบรกหลังนี่ใช้ได้ดีเลยนะ ก็จะมีคราบสนิมบ้างนะครับตามการใช้งานของเขา นะครับทะเบียนกรุงเทพ ใต้เบาะก็มีอยู่ครบเลยนะครับ แบตเตอรี่ถัง2T ถังพักน้ำนี่อยู่ครบเลย นะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังใช้ได้อีก ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ก็มีคราบสนิมบางๆแล้วแต่นะ ไปเลี้ยวหลังอะไรอยู่ครบนะครับ นี่นะโครงด้านซ้ายไม่มีผุเลยนะไม่มีผุไม่มีบวมเลยนะครับปกติมันจะชอบผุนะด้านซ้าย ไอตัวยางปิดโครงนี่ก็อยู่ครบนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยน้ำมันนิดนึงนะครับ ถังก็ไม่มีรั่วไม่มีบวมนะที่เช็ค เบื้องต้นนะฮะ คาบูเดิมพวก ตัวดึงโชคอะไรก็อยู่ นะครับ ก็จะมีพวก ชิ้นดำตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยสวยนะซ้ายขวานะครับ แล้วก็เหมือนหน้ากากบางไม้นี่ก็เหมือนตัดมานะครับเป็นย่อส่วนฟังเสียง ไปฟังเสียงวาล์วนะ ครับวาล์วทำงาน สตาร์ททีเดียวติดครับ ตอนรอบขึ้นนะกดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะครับ ไฟเกียร์ไฟ อันนี้ไฟเกียร์ว่างนะไฟเตือน2ทีก็ติดนะฮะแต่ว่า หน้าไมล์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่กระดังแงดๆนะครับไฟเบรกอะไรก็ติดครบนะครับ มองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยต่ำสูงติดหมดนะ แต่ว่าไฟไม่ค่อยสว่างนะสายยามาฮ่า ไฟเลี้ยว กดยากมากเลยนะไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว เครื่องเงียบกริบเลยนะครับไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะ ไปฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะ ครับบิดติดมือนะครับวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับเอาไปก็ใช้งานได้เลยหรือใครจะไป เก็บตรงไหนไปแต่งตรงไหนเพิ่มก็อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ออฟรันก็ใช้ได้ครับ มาฟังราคากันครับ TZM คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ 18,900 บาท เอกสารครบโอนภาษีเต็ม 67 เลยนะ ราคานี้ผมบอกเลยว่า ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ถือจัดว่าถูกเลยนะ เพราะ ก่อนหน้ามีแต่ 20,000 ขึ้นนะฮะ TZM ที่ขายมามีแต่ 20,000 ขึ้นเลย นะครับ สวยคุ้มแน่นอนนะครับ 18,900 บาทนะครับ TZM ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง เฟสบุ๊ค นะครับ เพจรถนางฟ้า นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หรือทัก Messenger มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ค่ารอรับโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ TZM 18,900 บาทนะครับ ภาษีเต็ม 67 นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ